ครับก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางร้านก็จะมีนะครับสายสัญญาณนะครับที่เป็นถักขาวนะครับเป็นหัว อาร์ ซี เอ นะครับตัวนี้นะครับก็นะครับจะช่วยนะครับให้สัญญาณดีขึ้นนะครับพี่นะครับช่วยแก้ปัญหาพวกเสียงหวีดเสียงรบกวนที่เข้ามาในระบบพี่ๆได้ดีเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งไปนะครับพี่นะครับหรือยังลูกค้าที่ยังไม่เคยเล่นเครื่องเสียงนะครับมีการต่อนะครับยังไม่ถูกนะครับพี่เดี๋ยววันนี้ทางร้านจะมาแนะนำวิธีการต่อให้นะครับสำหรับพี่ๆที่ต่อยังไม่ถูกต้องนะครับ นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับพี่นะครับอันดับแรกนะครับพี่ตัว Pre นะครับพี่มันก็จะมีนะครับตัว ดี วี ดี นะครับพี่แล้วก็เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็จะเป็นตัว sub นะครับพี่นะครับแล้วก็จะเป็น front กับ rear นะครับพี่นะครับส่วนนะครับ สาย เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับก็จะต่อเข้ากับพวกบลูทูธแบบนี้นะครับพี่หรือว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์นะครับพี่บลูทูธหรือตัวโทรศัพท์ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับอีกช่องหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ดี วี ดี ก็เข้าจะต่อเข้ากับตัว อ่า เครื่องเล่นนะครับพี่เครื่องเล่นเรานะครับพี่นะครับใช้สายหนึ่งเมตรนะครับถ้าอยู่อ่า ปีอยู่ไกลหน่อยก็หนึ่งเมตรนะครับแต่ว่าใกล้ๆกันก็ ศูนย์จุดห้า นะครับพี่นะครับหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ส่วนตัว sub ตัวนี้นะครับก็จะต่อเข้าไปที่ตัว power ขับ sub ใต้เบาะนะครับพี่ก็ใช้อยู่สองเมตรหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะเป็นนะครับตัว front กับ rear นะครับอีกสองเส้นนะครับก็จะเป็นสองเมตรเหมือนกันนะพี่นะเป็นเป็น power สี่ channel นะครับก็จะใช้อยู่สองเส้นนะครับต่อมานะครับนี่ครับต่อเข้านะครับ นะครับแล้วก็ต่อเข้าที่มาที่ตัว power นะครับพี่นะครับเป็นสี่ channel นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น class D แปลงนะครับพี่ผมต่อให้ดูเฉยๆนะครับนะครับเข้าเข้า rear ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ front อีกข้างหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับพี่จะเป็นสองเมตรนะครับใต้เบาะนะครับส่วนลูกค้าที่สั่งไปนะครับอยู่อ่าแผงซาวนะครับหรือว่าจะอยู่ตรง อ่า หลังซาวเลยนะพี่ก็จะเป็นแบบสี่เมตรถึงห้าเมตรนะครับพี่แล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วแต่จุดวางของตัว power นะครับพี่ส่วนใหญ่จะเป็นห้าเมตรนะครับที่มาตรฐานนะครับตัวนี้นะครับสัญญาณเสียงจะมาดีมากเลยนะครับพี่ลองมาฟังดูนะครับ เป็นสายถักขาวตัวนี้เลยนะครับพี่เป็นหัว อาร์ ซี เอ นะครับหัวตรงกับหัวงอนะครับพี่ นะครับสำหรับลูกค้าที่ต่อนะครับยังไม่ถูกนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกับทางร้านได้นะครับพี่นะครับวิธีการต่อนะครับพี่แบบนี้เลยนะครับนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งมาแล้วนะครับหรือพี่ท่านใดที่ต่อเป็นแล้วนะครับพี่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับพี่ มือใหม่ที่ร้านเครื่องเสียงติดตั้งเครื่องเสียงมาให้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าใจวิธีการต่อนะครับพี่ก็สามารถนะครับเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเอาไปต่อกับรถพี่ๆได้นะครับพี่ตัวนี้นะครับครับคลิปนี้ก็คงเจอกันประมาณนี้นะครับพี่สวัสดีครับ